มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมเราจะเล่นโดยไม่เกินสองจังหวะนะครับผมสองจังหวะคือยังไงก็คือการที่เราจับบอลหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วเราต้องส่งเลยนะครับถ้าเกิดเราจับบอลเกินสองจังหวะเนี่ยคือผมจะทำการเตะทิ้งเลยเนาะ เออก็คือวันนี้ผมจะเล่นบอลไม่เกินสองจังหวะนะเว้ย ดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหนมันคือแบบมันเป็นสเต็ปบาซ่าสไตล์กึ่นเป๊ปเมื่อสมัยก่อนนะนะ ก็คือแต่ตัวอย่างผมจะทำให้ดูนะ <coughs> ก็คืออ่าส่งหนึ่งปุ๊บอ่าจับบอลนี่คือหนึ่งจังหวะนะครับผม และจังหวะที่สองนี่คือห้ามเลี้ยงนะครับ ถ้าเลี้ยงนี่คืออ่าหนึ่งอีกหนึ่งจังหวะแล้วเป็นสองแล้วนะครับผมพอเราเตะอีกทีหนึ่งก็เป็นสามอ่าอย่างนี้คือเกินนะครับถ้าเกินผมก็จะเตะทิ้งเลย อ่าแล้ววิธีที่จะไม่เกินคือทำไง ยืนเฉยๆก่อนครับผมอ่าสมมติส่งบอลให้เพื่อน หนึ่งแตะที่ทีหนึ่งแล้วส่งแตะทีหนึ่งส่งนี่นะครับเท่ากับเป็นสองจังหวะ จับหนึ่ง ส่งเท่ากับสองจับหนึ่งส่งสองจับหนึ่งส่งสองอย่างนี้นะครับผม โอเคหรือจะจังหวะเดียวเลยก็ได้แต่ห้ามเกินสองจังหวะเออถ้าเกิดเกินสองจังหวะผมจะเตะทิ้งเลยนะครับผม แล้วมาดูซิว่าผมจะทำได้หรือเปล่าผมจะชนะหรือไม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยครับ มาครับผมเริ่มเกมครับ ไม่บอลไม่เกินสองจังหวะครับผม ดูซิว่าเราจะชนะได้หรือไม่ ในแผนนี้จะเป็นแผนทีเด็ดหรือเปล่า นะครับผม เอ้ยโอ้โหย อัปเปอร์เจเปอร์ ค่อนข้างยากพอสมควรนะผมเพราะปกติคือแบบผมมันสไตล์เลี้ยงว่ะ ก็คือเลี้ยงแบบปล่อยให้เขาตายใจแล้วค่อยส่งนะอันนี้คือแบบจับทีนึงคือ คือเหมือนเราเล่นบอลแล้วต้องคิดไว้ก่อนเลยอะว่า step ต่อไปเราจะทำอะไรต่อเอออะไรประมาณนั้นอะ มันคือบอลสมัยใหม่อะเพื่อนๆเข้าใจบอ สไตล์นี้คือแบบต้องทำชิ่ง one two อะ โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โหค่อนข้างยากว่ะ ไม่มีเวลาคิดไว้ก่อนเลยเนี่ย นี่คือเวลาแทงช่องคือแบบ แทงช่องคือ กูวิ่งทะลุไม่ได้แค่นั้นแหละ อ้าวมาว่ะโอ้โห ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะลูกนี้ ถือว่าได้ยิงอยู่ นะ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนานนะเพื่อนๆรู้สึกว่าพูดไม่ค่อยไม่ค่อยตึงว่ะ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะห่างหายไปวงการไปนานนี่วงการอะไรของมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ จิ้มไปดิสไตล์ สไตล์จิ้มบอลน่ะ ผมว่าจังหวะเดียวนี่กำลังดีเลย ปึ๊บป๊าบปึ๊บปึ๊บ แทงอีกทีหนึ่ง เอ้ยสวยอยู่นะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ โอ้โหยทำเป็นเล่นไปนะ สไตล์ต่อบอลวันทูนี่แม่งใช้ได้นะเพื่อนๆ บอลไม่เกินสองจังหวะ คือเราบังคับลูกทีมยังไงว่าห้ามเล่นบอลเกินสองจังหวะนะ เดี๋ยวเลี้ยงเยอะไปแล้วเดี๋ยวเขาจับทางได้ไงเพื่อน นี่ทำเป็นพูดเยอะไอสัตว์ จริงๆแล้วก็ไม่มีเหี้ยอะไรหรอก เฮ้ยเขาเริ่มเหมือนเขาเริ่มจับทางได้แล้วอ่ะเพื่อน ปั๊บอ่าจับบอลนี่หนึ่งจังหวะอยู่นะ ยาว ยาวแล้วก็เช็ดดิครับ คือเล่นบอลนี้แม่งต้องเล่นเป็นกลุ่มเว้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะสามเหลี่ยมเข้าใจปะ สามเหลี่ยมเป็นเพชรไดมอนด์ โอ้โหลูกนี้โอเดกาดช้าจัด มาว่ะแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เดี๋ยวค่อยๆต่อบอลไป ค่อยๆลำเลียง ค่อยๆลำเลียงรู้จักบอล เราอย่าเพิ่งไปรอบอลก่อน นี่เหมือนมันเหมือนเหมือนกูเล่นกวนตีนเหมือนกันนะบางทีอะ เอาไปเอามาเหมือนกูกวนตีนเหมือนกันนะ ปึ๊บ แทงเลย แทงเลย แล้วก็ตักเลย โอ้โหเฮ้ยลูกนี้แม่งแบบจ่อๆมึงมองออกได้ไงวะ โอ้บัปเป้ลูกประตูโล่งๆเลยมึงส่งออกถือว่าใกล้เคียงนะ แผนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ก็เหมือนแบบเหมือนถ่วงเวลาป่ะวะมันก็ไม่ถ่วงนะเว้ยมันเป็นสไตล์ว่ะเพื่อนๆ ใช่ไหม ใครว่าไม่ถ่วงบ้างอะ เพื่อนๆว่าถ่วงไหม ก็คือมันเล่นได้ไม่เกินสองจังหวะจะทำไงได้วะ แต่ถือว่าโหดผมบอกเลยว่าถือว่าโหด เฮ้ยโอ้โหโรดี้แม่งขายาว ไม่งั้นปั๊ปเป้ได้พลิกเลยนะบอกไว้ก่อน ถ้าปั๊ปเป้ได้พลิกก็เป็นเรื่อง อ่าสวยดีอย่างงี้ เฮ้ยแต่จับได้ทีเดียว เสาสั่นเสาสั่น ถ้าเมื่อกี้ได้ลากบิดนิดเดียวนี่ได้ลุ้นเลยเนี่ย ถ้าลากบิดนิดเดียวนี่มีหวังเลยนะหวังปี้เจ้าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหช่องมันเริ่มเลย
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ปึ๊บปึ๊บ ไปเล่นต่อบอลนี้ไม่ก็ดีเหมือนกันว่ะ แม่งมันเหมือนกันเนี่ยเอาไปมา ล็อกหนึ่งทีแล้วก็จ่าย โอ้ยโอ้โหสามจังหวะเฮียยาวเกิน เตะทิ้งอันนี้อันนี้กูเตะทิ้งนี่ก็ไม่ได้ยิง <laughs> นี่ผมเตะทิ้งนะครับผมปั๊บ ปั๊บ โอ้ย เป็นเรื่องเลย มาราโดน่า โดนเสือเตี้ยสวนดิ โดนเสือเตี้ยสวนมันเข้าในชัวร์ว่าแล้ว โอ้โหเฮ้ย จากจะยิงเขาโดนเขายิงครับผม ไอ้เฮียเล่นเล่นแผนเฮียอะไรได้แพ้เขาทุกอย่าง กูจะบ้า โอ้ยดีใจโยนรองเท้าทิ้งเลยนี่ โอ้ไม่ว่าแผนไหนแผนไหนครับผม กูแพ้ทุกแผนเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนตัวก่อน เอาตัวฟิตฟิต มาครับผม โอ้โหจากเราบุกบุกอยู่อะไม่อยากจะเชื่อเลย จากบุกอยู่ดีๆโดนซะงั้น เอ้ยเป็นเรื่องแล้วโดนแล้วโดนอีกแล้ว เออเฮ้ยนี่หมูหก ไอ้บอกอันนี้มันทำหมูหก วิ่งไปดิวิ่งไปดิคิมิดคิมิดทำเฮียอะไรคิมิด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอ้โหแต่แม่งได้ทีเดียวอ่ะ ถ้ามันได้แตะปกตินะมึงเอ้ย ได้จี้อ่ะได้จี้เข้าหากรอบเลยอ่ะ วันทูไปเป็นสามเหลี่ยม วันทูไปเป็นสามเหลี่ยม เฮ้ยรู้มากไอ้นี่รู้มาก หนักเลย จับหนึ่งพลิก ค่อนข้างเก่งว่ะค่อนข้างเก่งว่ะ ยาว ตั้งกลับมาเมสซี่ใส่ขวาโอ้โห เกือบไปเกือบไป เดี๋ยวเจอลูกสูตรบ้างเดี๋ยวลองลูกสูตรเดี๋ยว เฮ้ยไอตัวบักอันนี้มันวิ่งกลับมาว่ะ เฮ้ยมันแค่วิ่งสลับกันมันสลับกันทำไมวะ ไปเจอลูกสูตร เจอลูกสูตรพี่ หลอดม่วงไป แม่งมาบล็อกทันไง มันไม่ให้โอกาสได้พี่ได้ลุ้น เปิดเข้าในเลยแล้วกัน โป๊ะเขาให้ โบ๊ะเขาให้สามหนึ่งสองสอง เอ้ยเอ้ยไม่ยิงอ่ะโอ้โห เฮ้ยเกินโมไอ้เหี้ยเกินสองสามจังหวะมองเมื่อกี้เนี้ย มันแบบมันเลื้อยแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่ะ เปิดใบโคก สิบเสา โอ้โหเกินว่ะ มันเป็นหนึ่งสองสามอ่ะแต่ว่าก็ทำไงได้มันยิงเข้าไปแล้วอ่ะครับผม เก้าสิบบวกสอง เอ้ยเฮ้ยกลัวแม่งฝังเดี๋ยวแม่งยิงฝังกู ไปโอ้โห ก็จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เกมนี้ก็ เราครองบอลไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ครองบอลโอ้โหจ่ายบอลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าก็คิดเอาดิ ส่งไปส่งมายิงไปเก้าลูกนะครับผมแต่ว่าเข้ากรอบสี่ครั้งเป็นประตูหนึ่งครั้งนะครับผม แต่ก็ยังดีว่ะที่เราไม่แพ้แต่สูตรนี้แม่งมีทรงนะเว้ยเออเพื่อนๆแบบก็ลองไปใช้กันดูได้นะแบบไปปรับประยุกต์ใช้อ่ะ นะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม อาจุกรู